สวัสดีครับ นะฮะ พบกับช่างเจไฟฟ้าแม่อายนะครับ จากหน้างานจริงนะฮะแนวทางการทำนี่ก็อีกหนึ่งแนวทางอีกหนึ่งหลังที่ผมจะทำการขอมิเตอร์ให้กับเขา นะครับ เอกสารครบมีบัตรประชาชนมีทะเบียนบ้าน ขอได้หมดนะฮะ เอ่อจะขออยู่ที่ประมาณ ห้าแอมป์ ห้าทับสิบห้า แต่เจ้าของบ้านเขาบอกว่าอนาคตเขาจะทำบ้านใหม่อีกอีกอีกทีหนึ่งก็จะเพิ่มเป็น สิบห้าทับสี่สิบห้า แต่ตัวนี้คือขอ ห้าทับสิบห้า ก่อน นะครับ เพราะว่ามีหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องโถง ห้องน้ำแค่นั้นแหละฮะไม่มีอะไร แนวทางผมในครั้งนี้ก็คือทำแค่ตู้ มีเมน มีหลอดสองหลอด มีปลั๊กสองจุด แค่นี้ครับ ทำยังไง เอ่อ ตายละ ไอเรืออินเวอร์เตอร์มา เรือมาอินเวอร์ฮะ
น่ารู้รู้ อ๋อใช่มันเต๋อ
อินเวอร์เตอร์เรือมา ตัวน้อยนี่มันเจาะได้ก่อ ตัวน้อยอ่ะ
เจ้าไหน
เจาะเล็กเจาะสว่านตัวน้อยอ่ะ
ได้อยู่
โอเค ฮะ
อ๋อเนี่ยเขาน่ะ
เจาะเล็กเนี่ยกะ แป๊กก่อ ตัวน้อยนะ ได้อยู่เนาะ ผ้ามเป็นไม้ไง ได้เจาะตู้น้อยอะกะ โอเคฮะ นี่คือเสาเหล็กที่ผมฝังให้เขานะครับ สองจุดห้า นิ้ว คาด เหลืองนะครับ ความหนาประมาณกลางผมฝังไว้ก่อนแล้วประมาณสองวัน อันนี้คือเสาต้นที่ผมจะทำการขอมิเตอร์ให้กับเขานะครับ มีเสาผ่านหน้าบ้าน นะฮะ ส่วนที่โคนเสาต้องขออภัยด้วยไม่ได้ถ่ายให้ท่านดู แต่โคนเสาเทปูนปูนปอดแลนและฝังไปแท่งกาว ฝังด้วยแท่งกาว สองจุดสี่ เมตรขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นสายดินเบอร์สิบ เลยทำการยึดกับโคนเสาอีกทีหนึ่งโดยใช้หางปลานะฮะ นะครับ สายผมทีแรกจะใช้เบอร์สิบหกอารู ท่ออารูเข้าหาบ้าน แต่ทีนี้เขาจะขอจะเพิ่มขนาดมันหน้า ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นเบอร์ยี่สิบห้าแทน
ต้องต้องให้กาวฮะ
เบอร์ยี่สิบห้านี้ เพื่ออนาคตนะครับ เผื่อว่าเขาเพิ่มขนาดก็ไม่ต้องเปลี่ยนสายรอบสอง นี่ยิงเข้าหาตัวบ้านเลยนะฮะ ในตัวบ้านก็จะมีหลอด มีสวิตช์ปลั๊ก มีอะไรยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่คือภายในบ้านนะฮะ ลักษณะของคนเหนือนะครับ ก็เป็นบ้านไม้ โบราณนะฮะ เขาเรียกอะไร ไม้ ไม้ฟาก ไม้อะไรวะ ต้องขออภัยด้วยผมไม่รู้จัก แต่ไม่ใช่ปัญหาในการขอมิเตอร์นะครับ เดินเข้ามาปุ๊บ เนี่ยฮะ ก็หนึ่งหลอดหนึ่งปลั๊ก เอ้ยหนึ่งหลอดสองปลั๊ก เอ้ยสองหลอดสองปลั๊ก เอ่อเดี๋ยวจะหาดูแนวทางว่าจะเอาตู้ไว้ตรงไหนได้โดยที่ไม่โดนฝนนะครับ เพราะว่าถ้าไว้ฝั่งนี้เจ้าของบ้านบอกว่าฝน แต่ทีนี้เมนเรายึดอยู่ข้างบนตรงนี้นะฮะ โอเคแล้วเราหาดูวิธีทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ปัญหา นะฮะแนวทางเดี๋ยวเรามาดูตอนทำอีกทีครับผม โอเคนะครับก่อนที่เราจะไปดูว่าทำท่ออะไรยังไงอ้อลืมบอกไปนะครับภายในผมใช้เป็นท่อขาวนะฮะมาตรฐาน standard ง่ายแล้วก็หาซื้อตามทั่วร้านเออร้านทั่วไปได้ ส่วนภายนอกนะครับ ผมใช้เมน ที เอช ดับเบิลยู เอ เบอร์ยี่สิบห้านะฮะ สายอารูทำไมต้องใช้เบอร์ยี่สิบห้าขนาดแค่ของหม้อห้าแอมป์ อ่าคืออย่างนี้ฮะเผื่อเผื่อเพื่ออนาคตเผื่อเพื่ออนาคตนะฮะ เขาจะขอหม้อเขาบอกว่าเขาจะขอหม้อสิบห้าแต่ตัวเนี้ย อ่าเขาขอเป็นห้าแอมป์ไปก่อนนะครับจะทำได้อีกทีนึง เนี่ยฮะ ส่วนซ้ายผมก็ดึงมาแล้วนะฮะ ปล่อยขึ้นไป ใส่แหลกนะครับเรียบร้อย แล้วก็โยงไปหาเสาเหล็กที่ผมฝังไว้แล้วก็ยิงเข้าหาตัวบ้าน นะฮะโอเค ส่วนสายที่เผื่อนะครับผมเผื่อลงมานะฮะ ผมเผื่อลงมาเกือบถึงโคนนะครับไม่ถึงนะฮะ เกือบถึงโคนแต่ไม่ถึงนะครับทำไมต้องเผื่อยาวขนาดนี้ ก็ก็เพื่อความสะดวกของช่างในการติดตั้งเผื่อโค้งเผื่องอนะครับเราอย่าเราเราอย่าเผื่อให้พอดี นะฮะเผื่อบางครั้งช่างเขาสายขาดสายเกินอะไรประมาณนี้นะครับ เผื่อเล็กน้อยประมาณหนึ่งเมตรนะครับเผื่อ นะฮะ อันนี้ผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วและปลายสายนะครับผมก็จะมาเป็นฟ้าน้ำตาล ให้เขารู้ว่าเส้นสีฟ้าคือนิวตันส่วนสีน้ำตาลคือลายนะครับ ทุกครั้งที่ผมทำผมจะทำแบบนี้ตลอด ก็ มันเป็นการอำนวยอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันนะครับเนาะเขาให้เราไว เราก็ให้อำนวยความสะดวกให้เขานะครับมันก็จะได้ไวต่อไวด้วยกันนะฮะจะได้ไม่ต้องรอหม้อมิเตอร์นาน นะฮะประมาณนี้นะครับ เดินเข้ามา ส่วนเสาต้นนี้ที่ผมใช้เป็นลูกผูกไทยวายแต่ยังไม่ได้รัดนะฮะ ยิงเข้าหาตัวบ้าน เนี่ยนะครับ นะครับสายเมนเอาเอาเมนก่อนครับเนาะส่วนเรื่องภายในเดี๋ยวเขาว่ากัน สายเมน บนสุดรัดด้วยลวดผูกไทวายหรือลวดที่มีฉนวนหุ้มลวดผูก ลวดกลมที่มีฉนวนหุ้มหรือเปล่าผมเนาะแล้วแต่จะเรียกกัน หรือบางคนเรียก cover ไทวายนะฮะนะฮะ แบบนี้ดำๆข้างในเป็นอลูมิเนียมนะครับ นะครับ แหลกจะยึดด้วยน็อตจะรัดด้วยห่วงหรือจะเชื่อมก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วนโคนเสา ทำแท่งกาวนะฮะ เดี๋ยวเข้ามาดู นะครับ ส่วนสายเมนยิงเข้าไปในตัวบ้านนะครับ หาจุดที่แข็งแรงที่สุดนะครับ ที่จะยึด โดยที่เราจะไม่ต้องเสียเสาอีกหนึ่งต้น นะฮะ นี่นะครับ มารอไว้ตรงนี้นะฮะ แล้วผมจะเอาสาย เบอร์สิบหกทองแดงอีก อีกอีกชนิดหนึ่งสายอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ใช่สายอลูนะครับ มาเชื่อมต่อกับอลูตรงนี้ อ่าผมใช้สลิป อ่ามีคนถามผมนะครับว่า ทำไมเราไม่เอาเบเกอร์ อ่า เอ็ม ซี ซี บี มาดัก ถามว่าได้ไหมได้นะครับ แต่ค่าใช้จ่ายของท่านจะสูงขึ้นอย่างแน่นอน อ่าผมไม่ได้บอกว่าห้ามใช้นะฮะ แต่นี้ลักษณะของการเอาเมนเข้าบ้าน เอ่อ เขาให้สายอลูมิเนียม อยู่ภายนอก บ้านลอยในอากาศได้นะครับ แต่ถ้าเข้าในบ้านเขาไม่ให้ สายอลู ยัดเข้าไปในท่อ แล้วเอาไปเข้าในตู้ไม่ได้นะครับ มันต้องเป็นสายทองแดงเท่านั้น ในที่นี้สายทองแดงที่เทียบเท่ากับสายอลูเบอร์ยี่สิบห้าก็คือ เบอร์สิบหกทองแดง นะครับ เลยต้องมีอุปกรณ์ในการเชื่อม ไม่ว่าจะเป็นแคมป์ต่างๆ หรือสลิป ที่ที่ค่าใช้จ่ายน้อยที่สุดก็คือสลิปต่อสายทองแดง หรือทองเหลืองนะครับ ทำไมต้องใช้พวกนี้ในการต่อ เพราะว่ากันกันการอะไรกันการเกิดขี้เกลือของสาย ต่างชนิดกัน สายอลูกับสายทองแดงเอามาต่อด้วยกันโดยตรง จะเกิดการ เขาเรียกอะไรสนิมของสายหรือเปล่าผมไม่แน่ใจมันจะเป็นขี้เกลือ ไอ้ตัวนี้ฮะจะทำให้กระแสของไฟที่ไหลผ่านไม่สดีไม่สะดวกเดินทางไม่คล่องนะฮะรถติดอะไรประมาณนี้ เลยต้องใช้ตัวนี้ในการเชื่อมในการเชื่อมนี้ของของบ้านมีหลายอย่าง ผมก็จะเลือกดูว่าบ้านหลังไหนงบประมาณประมาณไหนนะฮะอย่างหลังนี้งบไม่ค่อยมากผมก็ใช้เป็นลักษณะสลิปแทนนะครับ แล้วผมก็ใช้ ที ดับเบิลยู สิบหก ทองแดงเข้าในตู้นะครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องใช้ตัวเชื่อมในการเชื่อมนะฮะ และทำแบบนี้ ผ่านการไฟฟ้านะครับไม่ใช่มันไม่ผ่าน แต่การทำแบบนี้ไม่แน่ใจว่าที่อื่นเขาจะเป็นเหมือนกันไหมก็คือบางที่เขาให้เป็นทองแดงก็คือทองแดงไปเลย บางที่ให้เป็นอลูก็อลูไปเลยนะครับ บางที่ก็ให้อลูเข้าในตู้ได้ แต่ที่เขตผมไม่อนุญาตนะครับตามนี้นะฮะนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการเชื่อมแหลกเข้ากับบ้านนะครับโดยยึดเข้ากับโครง บ้านเลย ที่แข็งแรงที่สุดนะฮะหัวท้ายรัดด้วยพีฟอร์มนะครับประมาณนี้ นะครับส่วนภายในนะฮะผมเข้ามาในบ้านแล้ว ก็การทำก็คือใช้เป็นท่อขาวนะฮะทำ สวยมาตรฐาน ลักษณะของบ้านค่อนข้างจะทำยากนะครับ เดินท่อก็ให้เดินไปตามลักษณะของอาคารนะฮะไม่ใช้เป็นหลอดเกลียว หมุนขั้ว ยี่สิบเจ็ดนะครับสองหลอด ลักษณะการทำนะครับประมาณนี้ท่อก็ขนาดทั่วไปสามแปดหนึ่งครับสอง อยู่ที่หน้างานของใครของมันนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นจุดจ้ำใหญ่ จากตู้ออกไปจ่ายให้วงจรแต่ละวงจร อ๋อเอามาเลย <coughs> นะฮะ อันนี้คือแผงรองตู้นะครับ ตามหน้างานมีปลั๊กมีสวิตช์ สายดินฝากบล็อกลงมาลงข้างล่างนะครับ ตอกแทงกาขนาด สองจุดสี่ เมตร นะฮะ การทำก็ประมาณนี้นะครับ ใส่ connector มีท่ออ่อนร่วมนะฮะเพราะว่าทำยาก นะฮะส่ง main ไปห้องครัว ก็หลักการเหมือนช่างทั่วๆไปที่เขาทำนะครับให้ดูแนวทางในการทำเฉยๆนะฮะ ส่วนท่อเมนก็ยิงตรง นะฮะ มานี้ เราเอาลงแผงเข้าหาตู้โดยตรงนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนทำเสร็จอีกทีนึง ครับผมเกือบเสร็จนะฮะเกือบเสร็จภายใน
เรา ถ้าต่อต้องลงมาสักสามสี่เซน
นะครับเราทำการเดินท่อมาหาที่เมนแล้วเป็น สายเมนเบอร์สิบหกทองแดงที่เชื่อมกับอลูมิเนียมโดยใช้สลิปรอต่อสลิปแล้วเหรอ
เห็นได้หรอ กิน
นะฮะหลอดก็ใส่แล้วเป็นหลอดกลมขนาดสิบห้าวัตต์นะครับทำท่อไปหาจุดพักสายแล้วเข้าท่อเข้าบล็อกโดยการใช้ท่ออ่อน ต้องขออภัยตรงนี้ท่ออ่อนร่วม ลักษณะของบ้านทำยากมากนะครับเพราะว่าไม้ที่ต่อกันไม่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 ปกติ นะทำท่อทำท่อทำท่อตู้นะครับลองด้วยแผง พี วี ซี ตัวนี้ที่กำลังทำก็คือทำแท่งกาวตอกลงข้างล่าง
วันหลัง
นะครับค่อนข้างตอกยากเพราะว่าฝา
ต่อก็สองเมตรได้
พื้นบ้านสูงจาก จากข้างล่างประมาณหนึ่งเมตร นะฮะสายดินเบอร์สิบทองแดง
เรือสู้ก่อน
ตู้ก็เป็นตู้ยี่ห้อทั่วๆไปครับ
นี่หมดอ่ะ
อาร์ซี บี โอ หรือกันดูดนะครับบังคับใช้
เอามัน
เรามุดได้อยู่เหรอ
มันมันดึงดึงเลย
นะฮะหลักๆก็มีตู้มีเมน
ดึงแล้วอ่ะ
มีไฟมีหลอด นะฮะ
ดึงสาย
ถ้าเป็นเสาเหล็กก็ใช้รถผูกไทยวายนะครับ นะฮะนี่ก็อีกหนึ่งตัวอย่างการทำไฟบ้านนะครับ นะฮะการทำมันบอกดีที่สุดนะฮะ
อืมต่อกันเร็ว อ๋อต่อลงปล่อยต่อลง
โอ้มันต้องลงไปได้แล้วกะ
ไม่เห็นหรอก
ลักอะไรทำเสร็จหมดแล้วนะครับ
ดึงดึงดึงสายไว้ก่อน
สองสาย
ว่าสายเมนสายดินนะครับเนี่ยกี่เมตรนี่
เอา เอ๊ะ อยู่ตรงไหนห้องวะนะ อันหลุมมัน อืมเพราะ
โอเค
มือจับจับเสนน็อตพอดีมาหาโน้นบุกพอดีป่ะ
ถึงแก่
อืมอ่ะนน
นะฮะเรียบร้อยครับ ทำการยื่นขอมิเตอร์ได้เลย โอเคไปเก็บหัวขี่เข้า ส่วนข้างล่างกำลังทำการต่อแท่งกาวนะครับซึ่งก็ตอกยากมาก แท่งกาวใช้ขนาด สองจุดสี่ เมตรนะครับตก ล่างตู้ นะฮะ แท่งกาวสายดินผ่านบล็อกนะครับผ่านบล็อกตรงนี้แล้วเข้าหาตู้ตู้นี้ใช้แผงขนาดแปดคูณสิบรองด้วย รองตู้นะฮะ อ่าผมใช้ยี่ห้อนี้เพราะว่าราคาค่อนข้างถูกนะครับแล้วก็ผ่านมาตรฐานการไฟฟ้าด้วยมี อาร์ ซี บี โอ นะครับถามว่าดีที่สุดไหมไม่ได้ดีที่สุดนะครับ นะฮะ ต้องขออภัย ตู้อาจจะ ครับประมาณนี้นะฮะ หลอกหลอดธรรมดา เน้นใช้งานนะครับไม่ได้เน้นอะไรเน้นใช้งานเน้นใช้งาน ความสวยอาจจะน้อยนะฮะ
วันมาที่
แต่ทางการทางครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ